ช่อง ดินแดนนิยาย นิยายเสียงเรื่อง เคียงใจปฏิพัทธ์ บทส่งท้าย นอนเป็นผักปลอดสารพิษนานถึงสองเดือน กว่าจะถูกมีดสั้นแทงไปหนึ่งแผล ไม่หนักหนา ทว่ากลับไม่ยอมตื่น บิดากับมารดาของนางยอมยกร่าง ที่ราวกับไร้วิญญาณให้ไปเพ่ยจวิน เนื่องจากจวนตระกูลไป มีหมอเทวดา ทั้งอีเหิงเย่ ไปเพ่ยฟาง และบ่อยครั้งที่ฮองเฮา มักจะลอบออกจากวังมาตรวจอาการให้นางกับอีเหิงเย่ ตาเก๋อคอยเฝ้าดูแลอยู่ไม่ห่าง หลังจากฟื้นคืนสติ สิ่งแรกที่จวงอี้หลินจัดการ คือร้องหาน้องสาว โดยปกติจวงอี้เจินจะมาเฝ้านางเกือบทุกวัน อาศัยเวลาที่ต้าเกอออกไปทำงาน นั่งปักผ้า เฝ้านางอยู่หน้าเตียงไม่ห่าง คอยพูดคุยไม่ให้นางเหงา แม้ตอนนั้นวิญญาณของนางจะละกายหยาบ ลอยละลิ้วไปเผชิญ หลายชาติภพ ครั้นเอ่ยปากเรียกหา ใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วยาม ตาเก๋อก็ให้คนไปเชิญน้องสาวของนางมาอย่างรวดเร็ว ราวกับเสกได้ เด็กน้อยร้องไห้จ้า โผล่เข้ากอดพี่สาว ราวกับเด็กสามขวบ แต่ที่น่าสะทกสะท้อนใจ ก็คือ ไม่เจอกันสี่ห้าเดือน ตั้งแต่ก่อนไปเจียงหนาน จวงอี้เจินงามขึ้นกว่าเดิม ส่วนตัวเองที่สลบไปสองเดือน ตอนนี้ผิวซีดเผือด ราวกับต้นไม้ไม่ได้รับแสง เรื่องงดงามนั้น นางไม่ว่า ทว่าการมีหนุ่มน้อยหน้าตาแฉลม มาติดพันต่างหากคือปัญหา ปล่อยน้องสาวออกไปไม่กี่วัน เหตุใดกลายเป็น ปล่อยไข่มุกในอุ้งมือหลุดลอย แม้ฝั่งผู้ชายจะมาจากตระกูลดี มีหน้ามีตา หน้าที่การงานมั่นคง แล้วอย่างไร นี่น้องสาวของนางเพิ่งพ้นวัยสิบหก ย่างสิบเจ็ด ยังเป็นเด็กน้อยไม่เหมาะแก่วัยออกเรือน ดังนั้นยามมีแม่สื่อมาสู่ขอทาบทาม นางจึงขาน หัวชนฝา ทำเอาบิดาโกรธ จนหนวดกระดิก จวงอี้เจินเองก็ไม่อยากขัดใจนาง โชคดีที่พี่สาวยังไม่ออกเรือน น้องสาวจะทิ้งตัดหน้า ย่อมไม่ใช่เรื่องดี เรื่องนี้จึงจบลงครึ่งทาง โดยการมั่นหมายกันไว้ก่อน นางจะทวงเวลาออกไปเรื่อยๆ จวงอี้เจิน ครบสิบแปดปีเมื่อไหร่ ค่อยมาพูดกัน กิจการร้านค้าตระกูลฉาง ยังดำเนินต่อไปได้ดีภายใต้การดูแลของท่านนา และระบบต่างๆที่นางเคยวางไว้ ตอนนี้มีตระกูลใหม่ก้าวขึ้นมาแทนที่ตระกูลตู่ที่ถูกจับคุมเข้าคุกด้วยข้อหาติดสินบนเจ้าพนักงานต่อด้วยโทษหนักประหารเจ็ดชั่วโคตรโทษฐานเป็นไส้ศึกของตู่รุ่ยหลานสำหรับจวงอี้หลินมองว่าเรื่องนี้ออกจะเป็นโทษที่รุนแรงเกินไป เพราะคนทำมีเพียงตู่รุ่ยหลานคนเดียวทว่าในบริบทสังคมสมัยโบราณมีสิทธิ์ขาดอยู่กับกษัตริย์การตัดสินใจเช่นนี้ก็เหมือนกับการเชือดไก่ให้ลิงดูผู้อื่นจะได้หวาดเกรงไม่กล้าซ้ำรอยแคว้นหานเป่ย ตกเป็นของแคว้นเย่หาใช่เป็นเพียงเมืองขึ้นเช่นแคว้นเป่ยถังหรือแคว้นต้าเซียแต่ฮ่องเต้ทรงลบนามแคว้นหานเป่ยออกไป ตลอดกาลจัดการรวบรวมและจัดสรรเมืองต่างๆใหม่ส่งขุนนางไปปกครองหัวเมืองต่างๆมีต้าเกอของนางคอยวางแผนให้ที่เมืองหลวง ส่วนแม่ทัพลี่หยางกวงเป็นหัวหน้าคอยคุมการดำเนินการอยู่ทางนั้นรับคำสั่งจากส่วนกลางนับว่าโทสะของฮ่องเต้ครานี้สูงเสียดฟ้าโดยแท้แต่ถ้าไม่จัดการเช่นนี้แคว้นชูก็จะอาศัยโอกาสร่วมมือกับแคว้นหานเป่ยลอบวางแผนรุกรานแคว้นเย่อยู่ร่ำไป แม้ว่าตอนนี้ทางแคว้นชูจะพ่ายสงคราม สูญเสียทหารไปกว่าแสนนายทั้งยังต้องเสียค่าปรับจากการแพ้สงครามอีกมากมายก็ตามขุนนางที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องสัมปทานการขนส่งและค้าเกลือถูกดำเนินคดีทั้งหมดรวมถึงขุนนางในกรมกลาโหมที่รับสินบนเรื่องการตรวจสอบเสบียงส่วนกู่เช่อหลานนั้นความผิดไม่มีความดีไม่ปรากฏยังคงกินตำแหน่งเดิมไม่เปลี่ยนแปลงยกเว้นแต่มีข่าวลือว่าจู่ๆมังกรของเขาก็หลับไม่ยอมตื่นร้อนถึงพ่อบ้านและเหล่าอนุภรรยาต้องออกมาตามหายาบำรุงเพื่อปลุกให้มันตื่นจวงอี้หลินกวาดตามองโดยรอบคาดว่าเรื่องนี้คงเป็นฝีมือของไปไพ่ฟาง ที่แก้แค้นแทนตนโดยมีต้าเกอช่วยอำนวยความสะดวกนางยังคงยืนยันว่าไม่ควรล่วงเกินสองสามีภรรยาไปไพ่ฟางกับอีเหิงเย่ยังไม่นอนอีกหรือคนที่นั่งเท้าคางตรึกตรองเรื่องต่างๆหันไปทางต้นเสียงมือเล็กยกขึ้นปิดปากหาวพอเขาถามนางก็ง่วงทันทีมิใช่ตาเกอต้องออกไปยืนเฝ้านอกกำแพงหรอกหรือธรรมเนียมเฝ้าเจ้าสาวสามวันก่อนแต่งงานตาเกอของนางปฏิบัติได้ไม่มีตกหล่นทำได้ดีสมกับมีตำแหน่งอัครเสนาบดีใหญ่ นอกจากจะยืนเฝ้านอกห้อง ยังเลยเถิดมาถึงหน้าเตียง เฝ้าใกล้ๆจะปลอดภัยกว่า รอยยิ้มอบอุ่นภายใต้แสงเทียนทำเอาคนแอบมอง เอียงอาย ง่วงแล้ว นางชูสองแขนขึ้น อีกฝ่ายแย้มยิ้มจนดวงตาวาดโค้ง เดินเข้ามาโน้มตัวอุ้มร่างของนาง ตรงไปยังเตียงใหญ่ หลังจากรักษาร่างกายจนหายดี นางก็กลับมาอาศัยอยู่ที่ตระกูลฉาง สลับกับจวนท่านราชครู แต่ดูคล้ายต้าเกอ จะไม่ชินที่จะนอนตัวคนเดียวอย่างเดียวดาย จึงละทิ้งธรรมเนียม ไว้หน้าประตูจวน ลอบปีนกำแพงเข้ามานอนเป็นเพื่อนนางทุกวัน เขาวางคนรักลงบนเตียงกว้างแผ่วเบา ก้มลงถอดรองเท้าปักให้อย่างไม่นึกรังเกียจ หันไปจัดการตัวเองเรียบร้อย ก็ล้างมือกับอ่างน้ำที่เตรียมไว้ด้านข้าง แล้วโอบกอดนางลงนอน ตื่นเต้นหรือไม่ เสียงทุ้มต่ำ เอ่ยถาม ชิดขมับ ขโมยจุมพิษ นางแผ่วเบา ก็มีบ้างเจ้าค่ะ อยู่มาหลายสิบชาติ เพิ่งได้แต่งงาน หากบอกว่าไม่ตื่นเต้นเลย ก็นับว่าเป็นการโกหก อย่างหน้าไม่อาย นางจึงซุกหน้ากับซอกคอแกร่ง แอบดมดม กลิ่นหอมของเขาพลางบ่นอู้อี้ พรุ่งนี้ท่านไม่ต้องรีบออกไปแต่เช้าหรือ เดี๋ยวก็ได้อยู่ด้วยกันแล้ว มิรู้จะรีบมาหาทำไม ถึงปากจะบ่น แต่ในหัวใจกลับอุ่นล้ำ นางตื่นเต้นจนวิตกจริงๆ แต่เมื่อถูกเขาโอบกอดเช่นนี้ จิตใจก็ให้สงบลง มีต้าเกออยู่กับเจ้าตลอด อย่าได้เป็นกังวล ต้าเกอเคยเชื่อเรื่องอดีตชาติ เรื่องบุพเพสันนิวาสหรือไม่ ทำไมหรือ มือใหญ่โอบกอดนางให้ขยับขึ้นมาใกล้ ใบหน้าทั้งสองจึงอยู่เสมอกัน ดวงตาดำขลับ จดจ้องมองดวงหน้าของนางที่สะท้อนแสงโคม แววเสียงบ่าวไพร่ที่กำลังวุ่นวายเตรียมงานแต่งมาแต่ไกล ถ้าข้าบอกว่าเราอาจถูกลิขิตให้พลัดพรากกันทุกชาติ ท่านจะเชื่อหรือไม่ เชื่อและไม่เชื่อ หืม จวงอี้หลินเอียงหน้ามองคล้ายไม่เข้าใจ ก่อนจะใช้ปลายนิ้วเขี่ยปลายจมูกโด่ง เป็นสันของเขาเล่น ตาเกอเคยเชื่อว่าอาจถูกลิขิตมาเพื่อใครสักคน เฝ้ารอเพียงคนคนนั้น ไม่รู้ว่าจะได้เจอหรือไม่ จนกระทั่งพบเจ้า จึงได้รู้ว่าต้องเป็นเจ้า และเห็นได้ชัดว่าสวรรค์มิอาจพรากเราได้ในชาตินี้ นั่นสินะ ใบหน้าเล็กขยับเข้าไปใกล้ ขโมยจุมพิษริมฝีปากเขาไวๆ แล้วเอ่ยต่อ ช่างสวรรค์ปะไร ข้าจะเข้าหอกับท่าน ผู้ใดมีปัญหาก็เชิญลงมาคุยกัน ลำแขนแกร่ง กอดรัดร่างบางแน่น แนบริมฝีปากกับแก้มนุ่ม เช่นนั้น ดวงตาคม แวววาวใต้แสงโคมไฟ เริ่มคืนนี้เลยดีหรือไม่ คนในอ้อมแขนหัวเราะคิกคัก ปราศจากท่าทางขัดขืน เมื่อเขาขยับตัวขึ้นคร่อม เอียงแก้ม เพื่อให้อีกฝ่ายดอมดมซุกไซสองมือน้อย ขยุ้มเสื้อตัวใหญ่ ยามเรียวลิ้นร้าย รุกไล่ไปตามลำคอระหง จมูกโด่งเป็นสัน สูดดมกลิ่นหอมของนาง พลางขบขยำ เจียเจีย น้ำเสียงหวานดังขึ้นหน้าประตู จวงอี้หลินกรอกตา แอบกลด่าเทพเซียน นี่พวกท่านจะขัดขวางข้าให้ได้ใช่หรือไม่ ใบหน้าคมยังซุกซบกับลำคอระหง ลมหายใจหอบกระชั้น เจินเจินน้อย มีเรื่องอะไร ข้ามานอนกับเจียเจีย เหลือคืนสุดท้ายแล้ว ที่ข้าจะได้นอนกับท่าน น้ำเสียงของน้องสาว เว้าวอนอย่างน่าสงสาร จนคนรักน้องมิอาจตัดใจ เช่นไรพรุ่งนี้ เขาก็ต้องเป็นของนาง รอสักครู่ ขอเจียเจียสวมเสื้อคลุมก่อน สุดท้ายต้องจำใจส่งว่าที่เจ้าบ่าว ออกทางหน้าต่าง ช่างไม่ต่างกับหญิงที่ลอบคบชู้ แต่นี่เป็นว่าที่เจ้าบ่าวของนางชัดๆ สวรรค์ยังส่งคนมาขัดขวาง น่าตายนัก เพิ่งคล้ายล้มตัวลงนอนได้เพียงครู่ นางก็ถูกน้องน้อยขุดออกจากเตียง ตั้งแต่ยามอิน แม้จวงอี้หลินจะง่วงเพียงใด แต่ก็ยังกำชับ ให้เจินเจินกรีดตาสองชั้นให้ พยายามประคองศีรษะให้นิ่ง หน้าไม่งามก็ต้องใช้เวลาแต่งมากหน่อย เจินเจินน้อย มีฝีมือราวกับหัตถ์พระเจ้า สามารถเสกไก่ขนแหว่ง ให้เป็นหงส์ภายในสองชั่วยาม ชุดแต่งงานสีแดงถูกแขวนไว้ด้านข้าง ยามหันไปมองทีไร ก็ให้อุ่นใจ ด้วยตาเกอ ประกาศชัด ไม่ว่านางจะฟื้นหรือไม่ เขาก็ตั้งใจจะแต่งนางเข้าจวน ไม่ฟังคำคัดค้านของผู้ใด เจินเจินที่ไปนั่งเฝ้านางนอนเป็นผัก จึงเร่งปักชุดแต่งงานให้ ไหมแต่ละเส้น ละเอียดราวกับมีชีวิต ผู้ใดได้ยนต่างเอ่ยปากร้องชม เห็นได้ชัดถึงความทุ่มเทของคนปัก จวงอี้เจิน รักนางนัก จึงทุ่มเทกายใจให้กับพี่สาว แต่งออกไป แต่เจ้ายังเป็นไม่ไม่ของเจียเจีย ข้ารู้ สองแขนเล็ก โอบกอดจากทางด้านหลัง ซบหน้าลงบนชุดแต่งงานสีแดง ในที่สุดเจียเจียก็มีวันนี้ วันที่ต้องไปสู่ขอบุรุษนะหรือ คนเป็นพี่แกล้งเย้า ทำเอาน้องสาวหัวเราะคึกคัก คลายอาการหม่นเศร้า ไม่เมยเอ่ยมาตั้งนาน ท่านก็ไม่เชื่อ เก็บเงินมากมายขนาดนั้น มีแต่ต้องใช้สู่ขออัครเสนาบดีอย่างเดียว เดี๋ยวเดี๋ยว มือขาวเนียนดึงร่างเล็ก ที่เกาะอยู่ด้านหลัง ไม่ต่างจากลูกลิงเข้ามาหา ดูปากเจียเจียนะ นี่สมรสพระราชทาน หาใช่การซื้อเจ้าบ่าวไม่ จะเอ่ยสิ่งใดก็โปรดให้เกียรติใบหน้างามๆของเจียเจียด้วย เจ้าค่ะเจ้าค่ะ ตอนนี้ถึงเวลาท่านต้องกินข้าวแล้ว เดี๋ยว เจ้าสาวรีบหันไปสั่งบ่าวที่ยืนแอบฟังหน้าแฉลม พวกเจ้ารีบเอาขนมเปี๊ยะห่อใส่ถุง ข้าจะแอบเอาติดไปกินระหว่างทาง ทุกคน อึ้ง เสียงประทัดดังขึ้นตั้งแต่เช้า ไม่ขาดสาย ชาวเมืองต่างพากันมุงดู วันนี้อัครเสนาบดีใหญ่แต่งบุตรสาวคนรองของจวนราชครู ข่าวว่าสินสอดทองมั่นมากมาย จนต้องใช้เวลาขนถ่ายถึงสามวัน ส่วนสินเดิมเจ้าสาวนั้นก็มากมายไม่แพ้กัน แต่เท้าไปกับคุณหนูจวง เดิมทีก็เป็นที่รักใคร่นับถือของชาวบ้าน เนื่องด้วยคนทั้งสอง มักจะช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก แจกทานให้ผู้ประสบภัยอยู่เป็นประจำ ผู้คนมาร่วมแสดงความยินดีจึงอุ่นหนาฝาคั่ง โรงเตี๊ยมฟู่จิง และโรงน้ำชาตระกูลฉาง ปิดทำการสามวัน เพื่อเตรียมอาหารไว้เลี้ยงแขกทุกคนในงาน มีการบริจาคทาน ตั้งแต่รุ่งสาง ชาวบ้านต่างหลั่งไหลมาแสดงความยินดี คุณหนูจวงอี้หลินมีจิตใจงดงาม เปี่ยมคุณธรรมเช่นนี้ ย่อมไม่ใช่เรื่องแปลก ที่ใต้เท้าไปจะปักใจรักมัน ข่าวว่านางป่วยด้วยโรคประหลาด สลบสลายไม่ได้สติร่วมสองเดือน แต่เจ้าบ่าวก็ยังยืนยันว่าจะแต่งนางเข้าจวน ถึงกับคุกเข่า ขอสมรสพระราชทานกลางท้องพระโรง จวงอี้หลินที่เดิมทีคิดว่าต้องตื่นเต้นตกประหม่าจนมือเท้าสั่น ครั้นพอถึงพิธีจริงๆ กลับมีแต่ความมึนงง ปล่อยให้น้องสาวจูงซ้ายที ขวาที ก่อนจะถูกส่งตัวขึ้นเกี้ยว หามไปจวนเจ้าบ่าว รอยยิ้มงาม ใต้ผ้าคลุมหน้า ขยับกว้าง ย้ำได้ยินเสียงอวยพรดังเซ็งแซ่ตลอดทาง วันมงคลของนาง มีแต่ผู้คนมาร่วมยินดี เกี้ยวแปดคนหาม ค่อยๆย้ายออก จากจวนตระกูลจวงไปยังตระกูลไป เท้าเล็กๆของนาง แทบจะไม่ได้แตะพื้น เมื่อเจ้าบ่าวมารับตัว แล้วช้อนขึ้นอุ้มตั้งแต่อยู่ในเกี้ยว เรียกเสียงดังเฮฮาหน้าประตูจวน ตาเกออุ้มนางข้ามกระถางไฟ มือใหญ่กุมกระชับประคอง ให้คำนับฟ้าดิน บิดามารดา ทุกอย่างผ่านไปไวราวกับฝัน รู้ตัวอีกครั้ง ก็เข้ามานั่งรอในห้องหอ เสียงด้านนอกยังดังเข้ามาเป็นระยะ พี่สะใภ้คงหิวแล้วกระมัง น้ำเสียงหวานของไปไพ่ฟางดังขึ้น พร้อมเสียงปิดประตู จวงอี้หลินลูบท้อง แล้วพยักหน้า ท่านมีอะไรมาเซ่นท้องของพี่สะใภ้บ้าง ตาเกอให้คนเตรียมไว้ให้ท่านแล้ว มาสิ มือเล็กฉวยมือนางพาก้าวไปยังโต๊ะ ที่มีจานอาหารวางเรียงราย เอ๊ะ ห้ามเปิดผ้าคลุมโดยพละการ แล้วจะให้ข้ากินยังไงเล่า จวงอี้หลินถามอย่างจนใจ นี่นางหิวจนท้องกิ่ว ไส้จะขาดอยู่รอมรออ๋อ แล้วได้ของที่ข้าสั่งไปหรือไม่ ได้สิ แต่ก่อนอื่นให้ข้าบริการท่านเองดีกว่า สุดท้ายนางก็ได้กินจนอิ่ม ใช้ศีรษะพิงเสาเตียง ฟังไปไพ่ฟังสั่งสอนเรื่องจรรยามารยาท อีกราวสองชั่วยาม ได้สติอีกครั้ง ก็มีเสียงฝีเท้ามากมาย ภายใต้สติพร่าเบลอ คล้ายมีผู้เฒ่าผู้แก่ เข้ามาอวยพร มีพิธีต่อจากนั้นอีกเล็กน้อย แล้วทั้งห้องก็เงียบลงอีกครั้ง ดวงตาหยีเล็กของนางยังปิดด้วยความง่วง ยามสามีใช้คันชั่ง เปิดผ้าคลุมหน้า เสี่ยวอี้ น้ำเสียงทุ้มต่ำอ่อนหวาน ของเขาช่วยให้นางหายง่วง เป็นปลิดทิ้ง มือใหญ่ยื่นจอกสุราให้นาง ตาเกอรักเจ้ามากรู้หรือไม่ อืม นางพยักหน้าแล้วสอดแขนคล้องกับเขา ข้าก็รักต้าเกอที่สุด ยกสุราขึ้นดื่ม จนหมดจอก ร่างสูงโน้มตัวลงมากอดนาง พลางกระซิบข้างใบหู ต่อไปนี้เราสองจะไม่พรากจากกัน มีข้าก็ต้องมีท่าน นางใช้สองแขนโอบรอบคอของเขา ปล่อยร่างให้ถูกดันลงบนเตียงกว้าง ใบหน้าคม กลมซุกไซพวงแก้มนุ่ม เดี๋ยว เพิ่งได้สติรับรู้ ตอนถูกสามีขโมยจุมพิษ อาบน้ำก่อนได้หรือไม่ ข้าชอบให้ตาเกอตัวหอม ไปเพื่อจวินเงยหน้าสบกับดวงตาเล็ก ที่ทอประกายซุกซน รู้ว่านางคงวางแผนบางอย่างไว้ในใจ ได้ เราไปอาบด้วยกัน อืม ท่านให้เวลาข้าทำใจสักหน่อยได้หรือไม่ นาตาเกอ ข้าจะ เออ จะรอท่านอยู่ตรงนี้ นี่นางเกือบหลุดปากไปว่า จะแก้ผ้ารอท่าน โอ้ย ใจเย็นๆป้า เดี๋ยวหัวใจวาย รอจนกระทั่งร่างสูง ลับฉากกัน เจ้าสาวหมาดหมาดก็รีบลงจากเตียง ตรงไปยังโต๊ะอาหารกลางห้อง ดวงตากวาดมองโดยรอบ แล้วรีบหยิบไหสุรานารีแดงที่ให้ไปเพ่ฟาง เตรียมไว้กรอกปาก ผู้หญิงกวงสอนเคล็ดลับ การกดสามีลงเตียงแล้วขึ้นคร่อม ทว่าตัวนางยังไร้ประสบการณ์ ให้เริ่มกระทำ ย่อมต้องเขินอายอยู่บ้าง ไม่สู้ยอมใจด้วยสุราสักสองสามไห รับรอง คืนนี้นางจะกินต้าเกอให้เรียบ ไปเพ่ยจวินก้าวออกมา อีกครั้งก็พบร่างบางนอนระทวยอยู่บนเตียง ใบหน้าขาวนวลของนางงดงาม ภายใต้ชุดเจ้าสาวสีแดง สองแก้มแดงระเรื่อ ริมฝีปากเพเยอเล็กน้อย คล้ายเชิญชวน เสี่ยวอี้ เขาวางเข่าลงข้างๆ แล้วรั้งตัวนางเข้าสู่อ้อมกอด อืม ตาเกอ คนเมาขยับตัวขัดขืนเล็กน้อย แต่พอได้อ้อมกอดอุ่น ก็เปลี่ยนเป็นซุกตัวเข้าหา ถูศีรษะเล็กๆออดอ้อน สามีตัวน้อย นางอาจหาญเชยคางแกร่ง ใช้ดวงตาฉ่ำปรือ มองสบกับเขาอย่างเย้ายวน วันนี้พี่สาวจะให้เจ้าปรนนิบัติถึงเช้า เขาหัวเราะเบาๆ ใช้นิ้วเรียวขาวบีบจมูกเล็กๆ ดื่มสุราย้อมใจหรือ ท่านไม่ต้องห่วง นางโบกมือไปมา ท่าทางองอาจ เปี่ยมความมั่นใจ ข้าศึกษาจากตำรามาแล้ว รับรองคืนนี้ สองมือเล็กกดบ่าแกร่ง แล้วขยับตัว ขึ้นไปจนใบหน้าแนบชิดกัน ข้าจะทำให้ท่านประทับใจ จนมิอาจลืม เช่นนั้นก็มา ตาเกอรออยู่ ร่างสูงทิ้งตัวลงนอนหงาย จับร่างบางพลิกขึ้นมาคร่อมร่างของตน จวงอี้หลินจดจ้องสามีของตนอย่างหลงไหล ใช้ปลายนิ้วลูบไล้ดวงตายาวรี จมูกโด่งเป็นสัน ริมฝีปากแดงระเรื่อ ข้าจะกินท่านทั้งตัว เอ่ยจบก็ฟุบหน้าลงกับอกกว้าง หายใจเข้าออกอย่างสม่ำเสมอ ไปเพ่ยจวิน โอบกอดร่างเล็กไว้แน่น รู้สึกหัวเราะไม่ได้ รำไห้ไม่ออก ภรรยาตัวดีปลุกเขาจนตื่น แต่ตัวเองกลับหลับไม่ได้สติ คืนเข้าหอ มีค่าดังทองคำหมื่นช่าง นายน้อยจิน ผู้ร่ำรวย ช่างใจปั้ม ยอมจ่ายเงิน แต่ไม่รับคน อวสานค่ะ ยังไม่จบนะคะ เดี๋ยวตอนต่อไปจะเป็นตอนพิเศษค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามด้วยกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของแอด และขอขอบคุณผู้ที่สนับสนุนช่องดินแดนนิยายเข้ามาค่ะ หากท่านใดสนใจจะสนับสนุนช่อง สามารถสนับสนุนผ่านช่องทาง ธนาคารกสิกรไทยค่ะ เลขบัญชี ห้าสองสาม สองหนึ่งสอง สองสองเจ็ดเก้า ค่ะ พร้อมเพย์หรือ Wallet ค่ะ ศูนย์แปดหก ศูนย์แปดสี่ สี่สี่ห้าห้า ค่ะ และถ้าหากคลิปนี้มีการอ่านผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด ทั้งชื่อของตัวละคร แอดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถบอกคอมเมนต์ข้อมูล หรือข้อแก้ไขข้อมูลในการอ่านนิยายให้ถูกต้องได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ